ร้านอลังมากนะครับงานก็อลังมาก
เป็นร้านทำผมใช่งานก็อลังร้านก็อลังก็ในชีวิตนี้ไม่เคยเดินเข้าร้านทำผมที่แบบว่า
ฮารุฮารา
ฮารุฮาราสองสามชั้นแล้วเดินเข้าไปก็มีหลายห้องมากอย่างนี้ก็
โอ้ ดูดีช่างเยอะตัดเก่ง
อืม
ใช
ทุกคน่
ใช
มี
ดู
่
บริการครบวงจร
story เขาแล้วเป็นยังไงคะดูแบบ import มาจากเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเราเคยได้มาลองใช้บริการแล้วแล้วก็ประทับใจนะคะเพราะว่าคือไม่ใช่แค่เกี่ยวกับแบบมาตัดผมเป็นทรงอะไรเงี้ยคือเขาดูแลรายละเอียดถึงขั้นแบบ มีทรีทเมนต์ให้เราแบบผ่อนคลายเหมือนมาเป็นสปาเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ดีมาแล้วผ่อนคลาย
อืม ใช่ใช่ก็เหมือนมันเป็นexperience อย่างหนึ่งคือเราเข้ามาแล้วก็มีไม่ใช่แค่เข้ามาสระแล้วก็ตัดอย่างเดียวมันก็จะมีแต่ละ step การดูแลแล้วก็การปรึกษาคุยกันว่าเออออกมาจะเป็นยังไงแล้วมันดีมากดีมากครับชอบ
ยกเป็นร้านประจำเลยไหมคะตอนนี้
ก็เป็นร้าน
เรียกว่าเป็นลูกค้า
ใหม่ที่เราจะมากันใช่เป็นลูกค้าแน่นอน
อ่า
ก็พาเดมี่มาตัดหน้าม้าที่นี่ไปแล้วเรียบร้อย
เอ อ ก็บอกมี service พวกห้อง private อะไรด้วย
สำหรับ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
จากครอบครัว
ก็มีเป็นห้อง private หลายห้องเลยแล้วก็ตัดได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ชายหญิงได้หมดดีมาก
ค่ะ เออ
ดีสุดๆดีสุด
ค่ะ
อืม
มา
ถามถึงคดีตอนนี้ก่อนมีคืบหน้ายังไงบ้างคะตอนนี้เรื่อง
มาที่เรื่องเรา
ๆก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเราก็จะอยู่ เราก็อยู่อย่างนี้แหละครับเราก็
พี่แมทเดินหน้าพี่แมทเดินหน้านิดนึง
ครับผม
ก็
แล้วก็ ไม่เป็นไรฮะเราก็รับสภาพไปมันก็
<laughs>
อ่า
เป็นอย่างนี้แหละฮะ
มันยังไม่ได้มีการคุยถึงแบบว่าเราจะไปในทิศทางไหนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ยังไงมันต้องมีการ คุยกันภายในเยอะๆแหละครับก็มีไปปรึกษากันหลายคนแล้วก็แต่หลักๆตอนนี้คือก็ยังอยู่ในสภาพที่ช็อกอยู่กับสถานการณ์ก็เสียใจครับ
อืม
อืม
อีกฝ่ายมีติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะอีกฝ่ายติดต่อเข้ามาขอพูดคุยหรือเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้คือมี อืม
อ่า
อืม
เท่าที่จำได้ไม่มีการติดต่อกันมานะครับ
อืม
น้อยค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงแล้วกันค่ะแล้วก็ รักมากก็เจ็บมาก ก็คงพูดได้แบบ
อืม
ไม่เยอะมากอะไรเงี้ยก็ ที่ผ่านมาก็ไม่อยากพูดอะไรเพราะว่าก็รู้สึกแบบเสียใจที่จะพูดอะไรเงี้ยก็
อืม
ตามนั้นใช่
อย่างตอนเรื่องที่เรายื่นไปนี่คือมันฟ้องดำเนินการไปถึงขั้น step ไหนแล้วอะคะ
ถึงศาล
ถึงศาลหรือยังหรือว่าอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรยังไงบ้างคะพี่เดีย
อันนี้มันก็มี step แบบ
มันเป็น
อะไรหลายๆอย่างแต่ขอเก็บไว้แบบเป็น
เรื่องภายในครับมันเป็นเรื่องที่
ให้เรื่องภายในก่อน
มีรายละเอียดเยอะมาก
อืม
แล้วก็มีคนแบบว่าที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่าจะเยอะเพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็นเรื่องที่เรา discuss กันภายในอยู่ครับตอนนี้
อืม
ความตั้งใจหรือจุดมุ่งหมายของเราอยากจะให้มันจบยังไงเราต้องได้เงินคืนจากสิ่งที่เขาเอาไปหรือว่าอยากให้เขาได้รับโทษอะไรยังไงคะในเป้าของเราอะไรเงี้ย
พูดตรงๆตอนนี้ก็ยังช็อกอยู่ <laughs> ก็ยังช็อกไม่หายเพราะว่าก็อย่างที่บอกคือ
เออ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร
รักมากอ่ะแล้วก็เออแล้วก็เจ็บมากอะไรเงี้ยก็ มันก็เป็นบทเรียนให้ก็อย่างที่บอกเป็นบทเรียนราคาแพงแหละแล้วก็ ต้องอยู่กับมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเราก็ค่อยค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกัน
กับเพื่อนๆน้องๆที่เจอมาด้วยกันได้คุยกันบ่อยขึ้นไหมคะหรือว่าเราหาแนวทางร่วมกันยังไงกับน้องๆเพื่อน
ในบ้าน
ก็คุยกันเรื่อยๆ
มันก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันแหละครับ
อืม
ก็คุยกัน เรื่อยๆอยู่แล้วคุยมากขึ้นแน่นอนเพราะว่าเราก็ เหตุการณ์มันเหมือนกันนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรครับในฝั่งของเราถึงจะช็อกถึงจะเสียใจก็ยังเราก็
อืม
เดินหน้าต่อไปแล้วก็ทำงานของเราไปยังไงก็เน้นในเรื่องของงานที่เราทำกันอยู่ประจำอยู่แล้ว
อืม
เน้นในเรื่องของครอบครัวที่ลูก3คนเราจะต้อง
อืม
นี่แหละเหนียวแน่นเหมือนเดิมแล้วก็
อืม
ช่วงนี้ก็ค่าเทอมแพงเราก็ต้อง
<chuckles> ทำงาน
เน้นงานฮะมีงานอะไรก็สู้เต็มที่
ก็ต้องทำงานต่อ
ๆอย่าง
คือเหมือนทางพี่เดียก็โดนพี่แมทก็โดนอะไรอย่างเงี้ยมัน เขาเรียกว่ามันเป็นภาวะอะไรของครอบครัวเราได้มานั่งคุยหรือให้กำลังใจกันยังไงบ้างคะพี่เพราะว่าแบบ
ปีชง ปีชงแล้วครอบครัวเราแบบ
มันโดนทั้งคู่เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ทุกคนก็เหมือนเราก็รู้กันแหละเราอยู่กันมาขนาดนี้แล้ว
อืม
อยู่กันมาขนาดนี้แล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องพูดอะไรมากใช่เราก็
ก็ไม่ถือว่าชงหรอก ใช่ไม่ต้องพูดอะไรมากก็ไม่ได้ชงหรอกก็เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำแหละว่า
ใช่ครับใช่ครับเป็นมี
เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำแหละที่รู้
มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี
ค่ะ
ในชีวิตถ้าคิดในแง่นี้นะครับ
ความตั้งใจของเราคือจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหมคะหรือว่าประมาณไหนยังไงดีเป็นภาพรวมๆไม่ต้องแบบว่า
เออ
ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลยครับ
เป็นเรื่องที่ตัดสินใจยากเหมือนกัน
ตัดสินใจ มันยากมากครับใช่ครับใช่ครับมัน
ก็อยู่กันมานานแล้วเนาะ
เป็น ใช่ครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่
แล้วตอนนี้คนใหม่ที่มาดูแลเนี่ยค่ะเราจะมีการรัดกุมกับเขายังไงสัญญาอะไรที่จะต้องทำร่วมกันมันต้องชัดเจนยังไงบ้าง
มาตรการยังไงไหมคะ
ตอนนี้ดูเองค่ะ <laughs> ก็รู้สึกสบายใจที่สุดแล้วที่ดูเองดู
เออ
ก็ดูกันภายในครอบครัวครับ
รายละเอียด ใช่ใช่
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่
ก็คือ
หมายถึงรับงานเองคุยเอง
โทรหาเองคุยเอง
ประสานเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ดีลงานเองเลย
ก็มีด้วยครับแล้วก็มีเรื่องของ คนในครอบครัวที่มาช่วยดูแลกัน
อ๋อ
ใช่ครับ
ก็หลักๆก็คุยเองแล้วก็
คือตอน
รัด รัดหัวรัดหางทุกอย่างให้มันโอเคกว่าเดิม
เออ คือความไว้เขาเรียกความไว้ใจคนนอกอะไรเงี้ยมันหายไปจากเราหมดเลยใช่ไหมพี่เดีย
พอ
มันก็ เรียกว่ามันก็มีบทเรียนที่ทำให้เรา คิดแล้วก็ใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปแล้วกันค่ะแล้วก็เราก็ต้องรอบคอบอะเนาะในการทำงานของเราแล้วก็ดูแลเรื่องรายละเอียดที่ดีๆ
อืม อืม
พอมาคุยงานเองได้เห็นงานเองได้เห็นตัวเลขจริงๆที่เราได้เองที่ผ่านมาบอกว่าเราเสียผลประโยชน์จากตรงนั้นไปเยอะไหม
เอาจริงๆยังไม่ได้
เอา
ไม่ได้ดู
ตรงนั้นเราไม่ได้เรายังไม่มียัง
เป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่าตอนเนี้ยเราแบบ
ใช่เป็นเรื่องความรู้สึกที่มันเคย เคยมีแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว
เออ
ก็ ว่ากันไป
อืมมันจะคาราคาซังไปนานไหมคะพี่แมทพี่เดีย
<laughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับต้องรอดูครับผมต้องรอดูมันอย่างที่บอกมันรายละเอียดมันเยอะครับ
อืม
ก็มันแล้วไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวมันก็
ว่า
ใช่
เป็นหลายๆคนที่มันจะต้อง
เออ
เข้าใจกันต้องมี
น่าจะใช้เวลายืดเยื้อยาวนานอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ มันก็ไม่ได้อยู่ในมือเราด้วยครับบางทีมันก็นะ
อืม
ถามถึงวันเกิดน้องเดมี่หน่อยค่ะ 5 ขวบแล้วเป็นยังไง
ฮะ
ก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็ว <laughs> แป๊บๆก็5
โตไว
เออ
ขวบแล้วอะไรเงี้ยก็เร็วแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มรู้เรื่องมากขึ้นแล้วก็ไม่คิดว่าจะฟันหลุดพร้อมกัน2ซี่ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นน้องหลออยู่อย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
ถือว่าหลุดเร็วนะฮะ
ถือว่าหลุดเร็ว 5ขวบฟันหลอ
เออ
เออ
2ซี่อะไรเงี้ย
มีพิเศษอะไรไหมคะปีนี้จัดอะไรหรือให้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ปีนี้ก็ยังไม่ได้จัดปาร์ตี้อะไรให้ลูกเลยใช่ก็
แม่ก็จัดดินเนอร์เล็กๆครับ
ใช่ใช่
ภายในครอบครัว
อืม
ใช่ก็อาจจะไม่ได้ปาร์ตี้ทุกปีแต่ว่าเราก็เอาเป็นว่า เราก็อยู่ด้วยกันแล้วทุกคนก็มาฉลองกันเพื่อเดมี่สาวน้อยเขาก็ happy ตรงนั้นจริงๆก็ถามเขาอยู่ว่าเขาอยากมีปาร์ตี้ไหมเขาก็บอกว่าก็เฉยๆเฉยๆมีก็ได้
ก็ happy
อืม
ไม่มีก็ได้
หรือก็อยากได้ของขวัญอะไรไหมคะ
ของขวัญ
เดี๋ยวว่าเด็กคือมีเค้กให้เป่าอะ happy แล้ว <laughs> ขอจุดเทียนหลายๆรอบเป่าหลายๆรอบโอเคแล้ว
จริง
เออ
<laughs> ใช่ entertain ง่าย
ค่ะลูกสาวเริ่มโต
เรา
อืม
ดูโตขึ้นยังไงบ้าง 5 ขวบ
ลูกสาวโตขึ้นแล้วคุณพ่อยังไงคะเตรียมแล้ว
ดูโตครับดูโตครับ ใช่ครับก็เข้า
เตรียมห่วง
อนุบาลครับเพิ่งเข้าชั้นอนุบาลก็มีการเปลี่ยนแปลงที่โรงเรียนก็ได้มีครูคนใหม่มีเพื่อนๆใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบว่างอแงนิดหน่อย
อืม
ในช่วงเช้าแต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้ครับเดี๋ยวเขาก็เข้มแข็งเอง
อืม
คิดว่าดี
แต่ก็รู้เรื่องขึ้นเยอะคือเริ่มแบบคุยด้วยเหตุผลได้มากขึ้นเข้าใจอะไรได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยู่เวลาพูดก็ อยู่ก็พูดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าใจอะไรมากขึ้นเยอะ
ใช่ใช่ใช่คุยเยอะครับเดี๋ยวนี้
เออแต่เหมือนเขาเหมือนโตกว่าวัยหน่อยไหมคะมีแบบบางซีนบางครั้งเป็นมีการไปปลอบ
เออ
คนอื่น
เดี๋ยวว่าด้วยการที่มีน้อง
ใจพี่น้องใช่
อืม
ทำให้เขาเหมือนต้องเป็นพี่
ใช่ ก็
เป็นเจ
ที่ดูแล
รับบทเป็น
เลย
เป็นอาเจอา
เจ๊ใหญ่ใช่
เออ
เจเจต้องดูแลน้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เออ บางทีก็สั่งพี่เลยสั่งเล่นๆแล้วแบบว่าก็ถือว่าแบบว่า
เออ
คือก็นั่นแหละก็เริ่มจากการดูแลน้องเริ่มสอนน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ดีฮะก็เห็นการแบบว่าเจริญเติบโตของเขา
อืม
คือ feeling เหมือนเป็นน้องคนกลางแต่ทำตัวเหมือนพี่คนโตอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างจะไว ประมาณนั้นในบางทีใช่
บางทีใช่ไหม
เออ
ในบางทีก็ได้น่ารักดีครับก็ตามสไตล์เด็ก
อ่า ทุกคนก็ยังลุ้นอยู่คนที่สี่คงไม่มาแล้วเนอะ
หนอ <laughs> ไม่มีไม่มีค่ะ
เอ
พอแล้ว
ไม่มี
อ
เนาะค่าเทอมมันไม่ไหวแล้วพี่
ครับ
ไม่ไหวแล้วนะ
แมทเนาะ
ค่าเทอมมันหนักมากครับค่าเทอมมันหนัก
พี่แมทหนักมากแล้วค่ะ
บอกได้ไหมคะ3
มาก
คน1 ปีเท่าไหร่ตอนเทอม
โอ้
โอ้โห
คนที่สามยังไม่เข้าแต่ว่าก็สองคนก็หนักอยู่ก็เข้าโรงเรียน
เออ
อินเตอร์ทุกที่แหละฮะมันก็แพงก็เข้าใจมันก็เป็นยุคที่โรงเรียนอินเตอร์เยอะแล้วมันก็ค่าเทอมก็มี
เออ
standard ของมันเพราะว่าก็มีอาจจะเป็นเรื่องของfacility
อืม
หรือว่าอะไรต่างๆที่มันอาจจะมี
อืม
จะเน้นหน่อยในเรื่องของตรงนู้นตรงนี้หรือว่ากิจกรรมต่างๆที่มีให้เด็กซึ่งเราก็โอเค
อืม
ทุกคนที่อยากมีก็ต้องยอมจ่ายก็ต้องทำงานไป
อืม
ตอนนี้เรามีงบการศึกษาของลูกไปถึงเลเวลไหนคะระดับไหนแล้วตอนนี้
<laughs> งบเรา
ยังไม่ครบค่ะยังไม่ครบยังไม่ครบก็เลยต้องทำงานหนักหน่อยนะคะช่วงนี้
เออยังไม่ถึงปริญญาใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังค่ะตอนนี้
โอ้
เออ
ยังปีต่อปีอยู่ค่ะ
<laughs> ปีชนปี
ปีชนปีอยู่ค่ะ
ก็เลยมัธยมแล้วคงต้องให้จ่ายกันเองแล้ว ดูแลตัวเองไป
เออช่วงนี้ก็เลยให้ลูกมาช่วยทำมาหากินด้วยรับ
อ่
เออ
งงรับงา
า
ใช่
นได้
เรื่องจริงไหมคะพี่
ใช่เชิญลูกออกงาน
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหมที่แบบว่า
เรื่องจริงใช่ไหมนึกว่าพูดตลก
ที่ว่าแบบพอจบมัธยมแล้วก็ให้ดูแลตัวเอง
โอ้ยไม่
ก็ไม่แน่อาจจะได้แบบ scholarship อะไรอย่างนี้
เออ
นักเรียนทุนอะไรอย่างนี้ตั้งใจเรียนนะลูกมันมีจะได้ไม่เหนื่อย
เออ โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ